ก้าอาหารช้างนะคะ เป็นอาหารเสริมนะคะ 100 บาทนะคะ ช่วยเหลือช้างนะคะ
ดี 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 ดี
สร้อยฟ้า น้องสุดของแม่สา 5 ขวบ น้องสร้อยฟ้า
คุณอัญชลีครับ เกี่ยวกับประเด็น
ค่ะ
เรื่องปางช้างแม่สาเนี่ย
ค่ะ
ที่ในเรื่องพินัยกรรมเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
สงสัยใครมากที่สุดตอนนี้ ที่เงินหายเนี่ย
ถ้าเป็นเรื่องเงินที่หายไปเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องเงินที่หายไปเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ตรวจสอบได้นะคะ เป็นเรื่องเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือหมายความว่า มันจะต้องมีการเบิกเงิน มันจะต้องมีใบเบิกเงิน มันจะต้องมีลายเซ็นผู้เบิก แล้วก็ทางธนาคารน่ะเขาก็ต้องตรวจสอบว่า ใครที่ สามารถที่จะเบิกเงินออกจากบัญชีได้นะคะอันนี้ก็เป็น กระบวนการที่สามารถที่จะให้คำตอบกับเราได้ว่าเส้นทางของเงินที่ มันออกไป100 กว่าล้านเนี่ยมันไปเมื่อไหร่นะคะแล้วก็ไปหาใครบ้างแล้วก็ใครเป็นผู้ที่ เบิกเงินหรือว่าโอนเงินนะคะแล้วก็ปลายทางเป็นใครที่รับเงินนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะธนาคารเวลาเราไปเปิดบัญชีเนี่ยเขาก็จะให้เรา เขาจะมีเรื่องของถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องบริษัทเนี่ยก็จะมี ลายเซ็นของผู้มีอำนาจ ลายเซ็นของผู้มีอำนาจเวลาเราไปเบิกเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอ๋อถ้าคนนี้มาเบิกเนี่ยธนาคารเขาจะอนุญาตให้เบิกนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะส่วนเรื่องของการเบิกโดยละเอียดเนี่ยมันก็จะมีอีกว่า เขาเรียกว่าเราขอ statement นะคะขอ statement มาดูได้ว่าการเบิกอย่างบัญชี ที่หายไป70 ล้านบาทเนี่ยเบิกถึง90 กว่าครั้งนะคะเบิกวันไหนบ้างนะคะ เบิกที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยมันจะมีเก็บไว้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของเรื่องการเงินเนี่ยไม่ยากแต่ว่ามันจะยากตรง สิ่งของบางอย่างที่ มันหายไปแล้วเราตามหาได้ยากเช่น ของมีค่า ของที่เป็นชิ้นๆอะไรแบบนี้นะคะอันนั้นจะยากกว่านะคะอันนั้นจะยากกว่าหรือว่าที่ดินบางแห่งมีการโอนออกไปให้กับผู้อื่น นะคะโอนไปแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วเอาไปขายต่อหรือยังไงแบบเนี้ยค่ะหลายทอดอะไรแบบเนี้ยตรงเนี้ยจะยากส่วนเรื่องธนาคารไม่ยากเท่าไหร่ค่ะคิดว่านะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการขัดแย้งกันในหมู่เครือญาติมีไหมครับ
อ๋อขัดแย้งนี่ขัดแย้งมาตั้งแต่บิดาเสียชีวิตแล้วค่ะขัดแย้งตั้งแต่บิดาเสียชีวิตเนื่องจากว่า คือเราอ่ะ ก็ต้องยอมรับว่า เป็นคนที่พ่อเนี่ย ให้ไปมีครอบครัวอนุญาตให้ไปมีครอบครัวแล้วก็ไปดูแลครอบครัวนะคะแล้วพ่อก็ จัดการเรื่องของปางช้างนะคะ เราเนี่ยก็เลยไม่ได้เรียกว่าไม่ได้มาอยู่ใกล้ชิดพ่อในช่วงหลังๆเนี่ยนะคะเราก็ออกไปปฏิบัติหน้าที่ของเรานะคะโดยทางคุณพ่อเนี่ยก็ได้รับรู้แล้วก็ท่านก็ สนับสนุนให้เราไปดูแลครอบครัวอยู่แล้วนะคะ การขัดแย้งในครอบครัวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เรา คือคิดไม่ถึงอ่ะคือเป็นเรื่องที่ ก็พยายามที่จะทำความเข้าใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นมาจนถึงตรงนี้นะเพราะว่ามันจะ4 ปีแล้วนะว่าแต่ละคนเนี่ยมีเหตุผลในการที่จะมาขัดแย้งกับเราหรือว่าขัดแย้งกันในเรื่องของการจัดการทรัพย์สินเนี่ยด้วยเหตุใดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นผลประโยชน์ของทายาททุกคนโดยรวมนะคะแล้วก็ ความชัดเจนเนี่ยมันก็อยู่ตามพินัยกรรมอยู่แล้ว อันนี้พินัยกรรม ฉบับนี้เราก็ไม่ได้ คือเป็นที่ยอมรับอ่ะก็คือโอเคเราก็ยอมรับพินัยกรรมฉบับนี้ถึงจะทำเป็นครั้งล่าสุดก็คือ 11 กันยายนปี 61 นะคะ ก่อนคุณพ่อเสียชีวิต แต่ว่าเราก็โอเคตามนี้นะคะ ก็มี ความชัดเจนว่า ทรัพย์สินของคุณพ่อให้ใครบ้างนะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยประเด็นน่ะมันคือเรื่องของการมีทรัพย์ นอกพินัยกรรมอีก ตรงนี้ต่างหากที่ มันอาจจะกลายเป็นปัญหาที่ วนอยู่ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมานะคะที่เราพบอะนะคะ เพราะว่าถ้าดูตามพินัยกรรมเนี่ยมันไม่ใช่ทรัพย์สินทั้งหมดนะคะ อย่างที่เราได้ส่งสารให้ท่านได้รับทราบในเบื้องต้นเนี่ยเราพบ ทรัพย์สินทั้งในพินัยกรรมและนอกพินัยกรรมเนี่ยถึง 230 รายการ ซึ่งมันมากกว่าที่อยู่ในพินัยกรรม แล้วก็ ทรัพย์เนี่ยมันก็ยังไม่หมด ก็คือยังมีอยู่นะคะ เป็นทรัพย์นอกพินัยกรรม ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของผู้จัดการมรดกร่วม2คนเนี่ยที่จะต้องเข้ามาช่วยกันจัดการให้มันเกิดความเรียบร้อย ซึ่งตัวเราเองเนี่ยเราไม่มีอะไรอยู่แล้ว เพราะว่า หนึ่งเราเป็นบุตรสาวคนโตของ คุณพ่อชูชาติ ซึ่งเรามีหน้าที่ที่จะต้องดูแล ปางช้างแม่สาพนักงานหรือว่าคนในครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้มีปัญหาตรงนี้เลย แล้วก็เราเคารพ กฎหมาย เราเคารพกฎหมาย เรา อยากจะให้การจัด แบ่งมรดก เนี่ยมันเสร็จสิ้นตั้งแต่เมื่อปี 62 แล้วด้วยซ้ำไป เพราะว่าพอโควิดเข้ามาเนี่ยเราก็มีความลำบากในเรื่องของการจัดการปางช้างนะคะ เพราะว่าช้างที่นี่เราเยอะเกือบ 70 เชือก แล้วก็คนเนี่ยก็เป็นหลักร้อยนะคะ การบริหารจัดการเนี่ยมันต้องใช้เงินในแต่ละเดือนเนี่ย ประมาณ 2-3 ล้านบาทนะคะ 2.5 ถึง 3 ล้านบาท แล้วทีนี้เนี่ยเราไม่มีเงิน คือหมายความว่าตอนที่เขา ให้เราเข้ามาบริหารจัดการปางเนี่ยมีการส่งมอบเงิน ให้เราเข้ามาบริหารปางแค่ 9 ล้านบาทเองตอนนั้นนะคะ ที่เมื่อปลายปี 62 ทีนี้เราอ่ะไม่รู้เลยคือไม่มีไอเดียเลยว่าพ่อมีทรัพย์สินหรือว่ามีเงินฝากหรือว่ามีกี่บัญชีมีอะไร เพราะว่าก็อย่างที่บอกเราไม่ได้เฝ้าพ่อไว้ คือแบบเป็นคนที่ ออกไปทำงาน ตามสามีไปทำงานในหลายพื้นที่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเงินมีมากไหมหรือว่าทรัพย์สินมีมากไหมนะคะ เป็นการคาดคะเนว่าก็น่าจะมี เพราะว่าพ่อทำปางช้างมา 40 กว่าปีนะคะ ตั้งแต่ 2519 แล้ว เราเนี่ยก็ประสบปัญหาเพราะว่าพอรับเงินมา 9 ล้านบาท แล้วมาเจอโควิดเนี่ยมันก็เลยทำให้เราอ่ะจะต้องไปเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ติดลบเยอะแยะมากมายในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะเพราะว่าช้างเนี่ยเขาก็กินเยอะนะคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเงินเดือนทั้งพนักงานแล้วก็มันมีหลายช่วงที่เราหาเงินไม่ได้เลยอย่างเช่นเรามีนักท่องเที่ยววันหนึ่งไม่ถึง20คนอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นความยากลำบากในการที่เราเก็บปางช้างแม่สาไว้จนถึงวันนี้แต่ว่าเราเนี่ยมีความเข้าใจว่า คุณพ่อเนี่ยได้ทิ้งทรัพย์มรดกไว้ให้พอที่จะใช้หนี้เป็น100 ล้านเราก็คิดว่าเราน่าจะ สามารถที่จะใช้หนี้ธนาคารหรือว่า เงินที่เราไปหยิบยืมหรือว่ากู้เข้ามาได้นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เรารอให้คดีเนี่ยมันสิ้นสุดในเรื่องของผู้จัดการมรดกร่วมใช่ไหมคะ ผู้จัดการมรดกร่วมเนี่ยก็ควรที่รีบที่จะต้องทำหน้าที่เพราะว่าในกรอบของกฎหมายเนี่ยมันมีอยู่แล้วว่าภายใน1 ปีเนี่ยเราจะต้องหาทรัพย์สินให้เจอแล้วก็ เริ่มทยอยที่จะโอน อย่างตอนนี้เนี่ยประการแรกเลยเนี่ยเราก็อยากจะให้โอนในเรื่องของทรัพย์ที่จะเข้าสู่ปางช้างแม่สาก่อน นะคะไม่ว่าจะเป็นช้างซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นชื่อของคุณพ่ออยู่นะคะแล้วก็ที่ดินนะคะที่ดินรถหรือว่า อุปกรณ์ต่างๆที่เราจะต้องใช้ในบริษัทเนี่ย คือปางช้างแม่สาตอนนี้คือไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยนะคะคือถ้าพอเรามีได้ที่ดินหรือว่าได้อสังหาริมทรัพย์เข้ามาแล้วเนี่ย คุณพ่อก็ได้สั่งไว้นะคะในพินัยกรรมนะคะว่าให้มีการขายทรัพย์สินบางอย่างจะเป็นตึกแถวหรือว่าจะเป็นคอนโดเป็นห้องชุดเพื่อที่จะนำทรัพย์เหล่านั้นเนี่ย เอามาเพิ่มเติมในบริษัทปางช้างแม่สาซึ่งเราคิดไว้แล้วว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องจัดการเรื่องหนี้สินที่เกิดขึ้นแล้วก็เราจะต้องมีเงินที่จะต้องมาเลี้ยงช้างหรือว่าจะต้องมาพัฒนาปางแล้วก็เป็นเงินเดือนให้กับพนักงานเพราะตอนนี้ขวัญและกำลังใจของพนักงานเนี่ยก็คือ อยู่กับเราเลยว่า เราจะสามารถจัดการเรื่องทรัพย์มรดกของคุณพ่อได้เรียบร้อยรวดเร็วขนาดไหนค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันของช้างเนี่ยความเป็นอยู่ของช้างนี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
คือตอนนี้จะพูดเลยนะว่าเราอยู่แบบ เดือนชนเดือนนะคะอยู่เดือนชนเดือนเพราะว่าถึงสถานการณ์น่ะมันจะดีขึ้นแต่การหาเงินเดือนละประมาณ3 ล้านบาทเนี่ย เราไม่สามารถหาได้เราจะเก่งขนาดไหนเราก็หาไม่ได้ในสถานการณ์แบบนี้ถึงแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามามันไม่เพียงพอสำหรับปางขนาดใหญ่แบบปางช้างแม่สาแล้ว ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเราเปิดให้ ประชาชนเข้ามาชมช้างได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เราก็มีกิจกรรมน้อยลงเยอะมากเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะโชว์ช้างได้เราไม่ได้ใส่แหย่งช้างเราไม่ได้มีรายได้เหมือนเมื่อก่อนเนื่องจากว่าช้างของเราเนี่ย มีส่วนหนึ่งที่ไม่พร้อมที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวก็คือเป็นช้างที่มีอายุมากแล้ว แล้วก็มีช้างเด็กแบบนี้นะคะ แล้วช้างเด็กแบบนี้เนี่ยเราก็อยากให้เขา อยู่ตามธรรมชาติ เราก็ไม่ได้ฝึกช้างเลยนะคะไม่ได้ฝึกช้างเลยว่าเขาจะต้องมาวาดรูปหรือว่าเขาต้องมาทำกิจกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ช้างของเราเน่ะไม่ได้ถูกฝึก แล้วก็เราก็แสดงไม่ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นปางช้างแม่สาเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างแม่สาซึ่งเราต้องใช้เงินเยอะมากในการที่จะทำศูนย์อนุรักษ์เพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ เพราะประสบการณ์เนี่ยเกือบ 50 ปีของปางช้างแม่สาเราคิดว่ามันน่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ได้แล้วสำหรับ สัตวแพทย์นักศึกษา หรือนักเรียนทั่วไปหรือแม้กระทั่งประชาชนทั่วไปที่จะเข้ามา หาช้างได้ง่าย แล้วก็มีความผูกพันมีความรัก แล้วเข้าใจถึงการอนุรักษ์ช้างไทยค่ะ แต่วันนี้ปางช้างแม่สาจะอยู่ได้หรือไม่ได้ อยู่ที่การจัดการทรัพย์สินของคุณชูชาติ คือเราอดทนแล้วก็เราก็รอวันนี้มานานมากที่ว่าคดีเนี่ยจะสิ้นสุดในชั้นศาลนะคะ เราต้องการให้คดีสิ้นสุดในชั้นศาลเนื่องจากว่าการเจรจาหรือการคุยกันเนี่ยมันอาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น จบในชั้นศาลแล้วก็ศาลท่านมีคำสั่งออกมานะคะ ว่าคดีสิ้นสุดนะคะ ก็จะทำให้ เราต้องจัดการตามกฎหมายค่ะ เป็นเรื่องตามกฎหมาย ซึ่งเราต้องจัดการให้กับทายาทให้เกิดความเป็นธรรม คือใครจะต้องได้อะไรก็จะต้องได้ตามนี้เลยค่ะ โดยเฉพาะปางช้างแม่สาซึ่งเหมือนกับเป็นทายาทของคุณพ่อ แล้วก็จะต้องได้รับการโอนทรัพย์เข้ามา แล้วก็จะต้องได้รับการพัฒนานะคะแล้วจะต้องอยู่ต่อไปเนี่ยเราจะทำยังไงกับตรงนี้ อันนี้คือต้องวอนขอผู้จัดการมรดกร่วมนะคะว่าเวลาเรานัดให้ไปที่ธนาคารเพื่อโอนเงิน เรานัดไปที่อำเภอเพื่อโอนช้าง หรือเรานัดไปที่ที่ดินเพื่อโอนที่ดินเนี่ยก็วอนขอให้ท่านมาให้ความร่วมมือเราด้วย เพราะว่าเรานัดแล้ว2 ครั้งเนี่ยท่านก็ไม่มานะคะ ทีนี้เราอ่ะ มีความประสงค์จริง ๆ ว่าอยากจะจัดการทรัพย์ เราไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะต้องไปขัดแย้งกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรา ต้องการความร่วมมือ เราต้องการความร่วมมือ เพราะว่าเราไม่มีเวลามากพอที่ว่าเราจะต้องไปขัดแย้งกับใคร คือมันไม่มีประโยชน์ แล้วก็มันเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราต้องคิดเรื่องช้างมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ